สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวมาเที่ยวชมสวนพี่จิ๋วนะคะนี่โอ้โหมา
กุสุมากุสุมาบอนสี
พี่กุสุมาบอนสีใช่ไหมพี่
ใช่
ค่ะสวนพี่กุสุมาบอนสีนะคะ เอฟ ซี ด้านนู้นก็มีด้านนู้นก็มีสวนอีกนะคะเป็นสวนบอนสีทั้งนั้นเลยค่ะราคาไม่แพงนะคะ เอฟ ซี ราคาไม่แพงนะคะแล้วยังมีช่อง YouTube ชื่อว่า
กุสุมาบอนสี
ค่ะช่อง YouTube กุสุมาบอนสีนะคะ เอฟ ซี ไปกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่กุสุมาบอนสีด้วยนะคะค่ะป้าแมวก็เป็นกระบอกเสียงให้ทุกท่านนะคะวันนี้พี่บอกว่าให้ป้าแมวพา เอฟ ซี มาดูบอนสีที่บ้านหน่อยนะคะป้าแมวก็มาดู ตอนนี้ป้าแมวจะขอเวลามัน
เอาสั้นๆพอ
เอามันนิดเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวให้ไปดูของของพี่กุสุมาเองเพราะว่าป้าแมวมีเวลาน้อย
อืม จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้ก่อนค่ะเอาเอาเอาต้นลูกไม้ต้นนี้ก่อนลูกไม้ต้นนี้ก่อน
อ่าลูกไม้เนี่ย
นี่สวยๆมากเลยนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้หน้าหน้านี้เลยนะค่ะแล้วต่อมาจะเป็นต้นนี้
นี่นี่นี่ที่ขายเนี่ย
นี่นะคะต้นเท่าไหร่จ๊ะแบบนี้
อ่าหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟซีนี่นะคะนี่นะมีประมาณห้ากระถางนะคะนี่นะคะห้ากระถางจ้ะ
อืม ห้าอ่าห้าหกกระถาง
จ้ะแล้ว จ้ะเรามาต่อต้นต้นนี้ก่อนจ้ะ
อันนี้มันผ่ามาจากรัศมีเงินแต่
นางฟ้า มันแผงจากรัศมีเงิน
อืม
โอกาสเขาจะป้ายเหมือนรัศมีเงินก็มีนี่นะคะอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
ก็มีมีโอกาสมี
เท่าไหร่จ๊ะอย่างนี้ค่ะเท่าไหร่
อ่าก็ให้ไปแค่ห้าสิบบาท
จ้ะห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะแผงมาจากรัศมีเงินอันด้านนี้ก็เห็นไหมคะ
อ่า
เอฟ ซี ชอบต้นไหนโทรหาเดี๋ยวป้าแม่จะทิ้งเบอร์เอาเดี๋ยวบอกเบอร์ก่อนดีกว่า
ศูนย์แปดเก้า
จ้ะ
แปดเก้าเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งเก้า
นี่นะคะโทรหาได้นะคะพี่กุสุมาค่ะพี่กุสุมาบอนสีนะคะมาต้นนี้ค่ะ
ครับ อันนี้หลวงตะเมือง
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ก็เอาไปร้อยบาทอ่า
หนึ่งร้อยบาท เป็นเป็นหลวงตาเมืองยังไม่กัดสีนะคะ เอฟ ซีเนี่ยนะคะลุ้น
อ่า ผ่ามาจากแม่ด่างสวย
เขากัดด่างมีจ้ะนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อืม
รักเอ่ยขายไหมคะ
รักเอยมันมีมันอ่ามีอ่า
เนี่ยสองต้นสองต้นเอาเท่าไหร่เอ่ยสองต้นอ่ะ
อันนั้นเอาไปร้อยเดียว
อ่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้ค่ะ
อ่าอันนั้นเป็น
ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าอุสามณี
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะอุสามณีร้อยยี่สิบบาทเอ๊ะแล้วค่าส่งเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ ค่าส่งเหมาเหมาก็คิดไปห้าสิบบาท
จ้ะเอากี่กระต้นก็ได้นะคะกี่กระถางก็ได้เนาะห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
อุสามณีมีอยู่สี่กระถางนะคะ เอฟ ซี
มีอยู่มีอยู่มีจำนวนอยู่อ่ามันอยู่อีกตู้หนึ่ง
อ๋อมีจำนวนอยู่นะคะตรงนี้มีสี่กระถางเนาะ
อ่า
ค่ะต่อมาเป็นองค์หญิงทอฝันจ้ะ
อ่าทอฝันก็หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะคะเอฟ
อ่าป้ายอ่าเดี๋ยว
ซี เนี่ยนะคะ ถ้าเอฟ
เลือกป้ายสวยๆไป
ซี ท่านใด ค่ะอ๋อให้สวยๆแบบนี้เลยเนาะถ้าไม่สวยคือคือ
อ่า ครับ
ยังยังไม่ให้ไปเนาะ
อ่า
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะซื้อราคาปลีกส่งก็โทรหา
อ่า อ่า
เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะโทรหาได้นะคะเขาส่งด้วยนะคะส่งบอนสีด้วยนะคะถ้าซื้อจำนวนนะมีจำนวนนะ
ติดต่อได้ อืม
ค่ะมาต้นนี้ค่ะต้นนี้ก่อน
อันนี้สีการ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ขายหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
ครับ
อ่ะสงขายหน้านี้เลยจ้ะ
อสงไขยก็หนึ่งร้อยบาท
ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะมีจำนวนนะคะเอาต้นนี้จ้ะต้นนี้
ครับมีจำนวน ครับ ครับอันนี้ก็เป็นลูกไม้
จ้ะ
ครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เป็นลูกไม้ของอาจารย์ลำชัย
จ้ะ
ครับยังไม่มีชื่อ
อ๋อยังไม่มีชื่อเนาะ
ก็นะลูกไม้ก็ให้ไปเท่ากันหนึ่งร้อยบาท
จ้ะอ่ะมาด้านนี้เลยค่ะ
ครับ ครับบ่อทอง
จ้ะ
ครับบ่อทอง ก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะเอฟ
ครับ
ซี เอาหงดารุณยังไม่กัดสีนะคะ หงดารุณ
หงเดลุนอ่า ก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทละไอ้ไซส์นี้นะแต่ถ้ากัดสีแล้วก็มีร้อยห้าสิบ
จ้ะ อ๋อมีกัดสีด้วยเนาะ
อ่ากัดสีแล้วร้อยห้าสิบ
ถ้าเอฟ ซีสนใจกัดสีก็โทรหาพี่กุสุมาบอนสีนะคะ ใช้ชนขายไหมคะ
ชายชนมันมี อ่ากระถางสี่มันมีไม้ผ่าก็ราคาผมขายห้าสิบบาท
อ๋อนะคะกระถางสี่นิ้วนะ
ครับ
เอฟ ซี ก็โทรหาพี่เขานะ
ครับ
เพราะวันนี้ป้าแมวมาแบบฉุกเฉินเลย
มาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชม
อืม
เอฟ ซี ชอบบอนสีต้นไหนก็โทรหาพี่กุสุมานะคะ หรือว่าจะเข้าไปกดดูช่อง YouTube ย้ำหน่อย YouTube
กุสุมาบอนสี
นี่นะคะฝากฝากช่องนี้ด้วยนะคะก็ซึ่งอยู่ด้วยกันมานานมากนะคะ
ครับผม ครับ
ตั้งแต่ขายของกันริมถนนเลยตั้งแต่ครูฝ้ายไปช่วยทำคลิปถ่ายทำมานะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีบอนสีสวยๆบ้านพี่กุสุมานะคะ นี่เป็นลูกไม้สวยมากนะคะ เอฟ ซีหน้านี้นะคะ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าสนใจเบอร์เอ่อบอนต้นสีอะไรก็โทรหาพี่เขานะคะ สวัสดีจ้า